สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง P-a-J 7 นะครับผม นะครับวันนี้นะฮะเราจะพามาดูเทคนิคกันนะครับทุกคนเป็นเทคนิคในโหมด อารีน่า 8v8 นะฮะหรือ Santorini นะฮะก็เป็นโหมดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะใน อารีน่านะครับบอกเลยว่ายิงกันดุเดือดมากนะครับ 8v8 นี่วิ่งกันงงไปหมดเลยนะฮะก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะฮะใครยังไม่กดถูกใจฝากกดถูกใจให้กับช่อง P-a-J 7 สักนิดนึงนะฮะพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับนี่ครับเทคนิคแรกนะครับตรงกระไดตรง Santorini นะฮะตรงนี้นะครับเราสามารถหมอบลงได้นะทุกคนหมอบอย่างนี้นะทุกคน เนี่ยแล้วก็เล็งเป้าเราสามารถเล็งเป้าอย่างนี้ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องขึ้น scope นะฮะ แบบว่าดักซุ่มยิงตรงกระไดนะฮะนี่ฮะทุกคนเห็นไหมฮะนี่อันนี้มันสูงไปเนาะนี่ประมาณนี้ทุกคนนี่เราดักยิงได้ทุกคนดูนะ ดูเดี๋ยวคนวิ่งมายิงโป้งร่วงเลยทุกคนนี่ตรงนี้นะนี่นะไปฮะเห็นไหมทุกคนจัดว่าเหมาะนะครับจุดนี้นะครับถ้าได้เพื่อนมาอีกคู่คนหนึ่งครับมาอยู่ข้างๆเป็นคู่กันนี่ครับดักซ้ายดักขวาบอกเลยเฟี้ยวมากครับต่อมากระไดนะครับเป็นกระไดนะฮะกระไดที่เป็นข้างบนนี้เป็นกระไดฝั่งสีส้มมาทุกคนกระไดฝั่งสีส้มนะเน้นนะสีส้มนะนี่ครับตรงมุมนี้นะครับเราสามารถโดดลงไปได้นะครับทุกคนโดดไปยังไงนี่ครับพอโดดมามันจะอยู่อย่างนี้ทุกคนถามว่าไว้ทำอะไรเอาไว้ดักยิงทุกคนคนจะไม่สังเกตนะครับเพราะเราอยู่สีน้ำเงินใช่ไหมเรามาอยู่ฝั่งสีส้มเนี่ยฮะ เราจะดักยิงได้ฝั่งสีน้ำเงินที่อยู่กระไดฝั่งนู้นเขาก็จะไม่ยิงเราใช่ไหมเนี่ยเราก็จะคอยดักยิงเนี่ยสีส้มได้ทุกคนเนี่ยดูนะ เนี่ยเดี๋ยววิ่งมาเดี๋ยววิ่งมา เนี่ยฮะเขาจะไม่สังเกตทุกคนเนี่ยเราจะยิงฟรีได้ทุกคนเนี่ยตรงนี้นะผมบอกเลยว่าแจ๋วมากเลยจุดนี้นะกระไดฝั่งสีส้มนะเนี่ย เห็นไหมโอ้โหทุกคนเนี่ยวิ่งมาให้ยิงเรื่อยๆทุกคนนี่เป็นไงล่ะ เราก็ไปดูเทคนิคต่อไปกันดีกว่านะครับนะเทคนิคต่อมานี่นะครับเป็น เทคนิคการ mark กันทุกคนเนี่ยเวลาเราตายใช่เราจะ mark จุดอย่างนี้ได้ครับกด mark ได้ทุกคนเราจะได้รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนครับเกิดแบบว่าเพื่อนเราวิ่งซ้อนมาอย่างเงี้ยฮะเขาจะได้รู้ว่าข้างหน้าเรามีศัตรูได้นะครับเขาจะ แบบว่า mark ให้เพื่อนได้เห็นนะฮะทุกคนแบบมันค่อนข้างจะใหญ่เนาะต่อมานะครับนี่ฮะอีกจุดหนึ่งครับตรงนี้ครับตึกนี้สามารถปีนขึ้นได้ทุกคนปีนยังไงนี่ครับให้เราปีนขึ้นถังอย่างนี้ก่อนนะทุกคนนี่ตีตกนี่ฮะปีนขึ้นถังอย่างนี้นะขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้เราเล็งมาที่หน้าต่างนะครับทุกคนหน้าต่างตรงนี้นะฮะหน้าต่างตรงนี้ฮะแล้วก็กระโดดไปครับมันจะเกาะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนให้เราเลื่อนซ้ายมาหน่อยนึงครับแล้วกดกระโดดฮะมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ฮะทุกคนแล้วก็ปีนขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับเหมาะสำหรับการแบบว่าใช้ snipe แบบดักยิงซุ่มยิงเพราะว่ามันจะเห็นทั่ว map เลยทุกคนเนี่ยฮะมันจะเห็นหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะทุกคนเนี่ย ไว้ส่องไว้อะไรได้นะครับนี่ครับถือว่าดีนะครับจุดนี้นะครับเนี่ยเราสามารถโดดไปข้างซ้ายก็ได้นะครับข้างขวาก็ได้ครับแต่ตรงนี้น่าจะดีสุดแล้วครับเพราะว่ามันแบบมันมีหลบได้ทุกคนเนี่ยนะไว้เปิดยิงอันนี้มือสั่นนิดหน่อยฮะ นี่ฮะ มันสามารถหมอบแอบอย่างนี้ได้ครับถ้าเกิดเราโดนสวนขึ้นมาเนี่ยครับต่อมานะครับเป็นกระไดฝั่งสีส้มอีกแล้วนะฮะเอ้ยเป็นกระไดกำแพงฮะเนี่ยฮะตรงนี้สามารถปีนขึ้นได้นะครับให้เรามาที่ข้างๆอย่างเงี้ยทุกคนนี่แล้วกดปีนนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ได้ครับเนี่ยโดดไปได้นะครับนี่ฮะนี่ครับเราสามารถหมอบเนี่ยครับดักยิงครับเราจะยิงฝั่งทางฝั่งซ้ายก็ได้ครับหรือว่าเราจะยิงตกกระไดอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยแบบว่าเอาไว้ซุ่มมาบางทีเขาส่องมาแต่ข้างหน้าเขาไม่ได้มองข้างบนอย่างนี้นะฮะเราก็ไว้ยิงได้เนี่ยสามารถยิงปักกระไดได้อย่างนี้ได้ฮะทุกคน เนี่ยครับถือว่าดีนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าดีอีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆทุกคนเนี่ยสำหรับตรงนี้นะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับที่เอามาฝากกันนะครับก็ใครยังไม่กดถูกใจฝากถูกใจให้ได้ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ